สวัสดีคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ Mae Sri Rita นะคะ มาเขาเรียกว่ามาที่ร้านเกสรนะคะ วันนี้ Mae Sri Rita นะคะ มาเขาเรียกว่ามาในงานเขาเรียกว่าวันนี้เป็นวันฟุตบอลนะคะ เรามาดูฟุตบอลเขาเรียกที่ร้านปาร์ตี้ฟุตบอลนะคะ ที่ร้านเกสรนะคะผู้ชมคะเป็นวันร้านเกสรอยู่แถวแทมป้านะคะ ร้านนี้นะคะเขาดังมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง ก๋วยเตี๋ยวนะคะผู้ชมคะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะ วันนี้นะคะ เมนูต้องเป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของที่ร้านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอให้ ดูเจ้าของร้านก่อนนะคะ เจ้าของร้านวันนี้นะคะ เรามาดูฟุตบอล Buccaneer นะคะผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเจ้าของร้านก่อนนะคะผู้ชมคะว่าจะฮอตแซ่บขนาดไหนนี่นะคะ ดู ไม่ใช่เขาเจ้าของร้านนะคะ แต่ว่าดูคนเสิร์ฟก่อนนะคะ ดูคนเสิร์ฟโอ้โหเซ็กเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ เอาเซ็กไม่ได้ซี่นะคะ ดูซะก่อนนะคะโอ้โหร้านนี้นะคะขอเดินตาม <laughs> เดินตามไปนะคะโอ้โหร้านนี้นะคะท่านผู้ชมคะขออนุญาตนะคะโอ้โหในครัวกว้างขวางในครัวกว้างในร้านใหม่นะคะร้าน วันนี้เราจัดปาร์ตี้ร้านนี้มีคาราโอเกะด้วยนะคะร้านนี้นะคะร้านนี้นะคะร้านนี้เขาบอกเลยนะคะกว้างขวางมากเลยนะคะผู้ชมคะนี่นะคะ มีบาร์นะคะผู้ชมคะใครอยากจะมาจัดงานปาร์ตี้นะคะ มาได้นะคะผู้ชมคะนี่นะคะ ร้านเกสรนะคะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยค่ะวันนี้เรามาดูฟุตบอลกันค่ะผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยว แขกเหรื่อนะคะกำลังทยอยกันเข้ามานะคะ วันนี้นะคะ เรามาดูฟุตบอลกันค่ะ โอ้โหนะคะ วันนี้ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยผู้ชมคะ วันนี้เนี่ยอันนี้นะคะ <laughs> อันนี้เมนูคุ้นๆค่ะเมนูคุ้นๆในคุ้นๆนะคะแจ่วบางเรงน้อง Mae Sri Rita เองค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสาคูนะคะสาคู อันนี้ก็เป็ดนะคะเป็ด อันนี้ก็แตงโมนะคะ แตงโมนะคะ แตงโมนะคะ แล้วก็มาทางนี้นะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตรงนี้ อ้าวโอ้คนนี้อีกแล้วนะคะมิสมอลลี่นะคะมิสมอลลี่ของเราอยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ที่มุมเขาเรียกว่ามุมอร่อยนะคะ มุมอร่อยนะคะมิสมอลลี่ของเรานะคะ เห็นไหมคะหัวใจอร่อยอร่อยอยู่ตรงนี้ที่มิสมอลลี่นะคะ เป็นไงคะพิซซ่าอร่อยไหม
ร้อยมาค่ะ
ร้อยมา
ค่ะ
ร้อยจากหูนี่
ร้อยมา
ร้อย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 โอเคโอเค โอเคค่ะ
แม่แรงคือค่ะแม่แรงคือ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เกมก็จะเริ่มแล้วนะคะ เกมก็จะเริ่มแล้วนะคะผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเกมกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อย ตัดกลับมานะผู้ชมคะเอาละคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อคุณผู้ชมคะ
ตอนแรกนึกว่าคุยกับเรา
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นนะคะร้านนี้นะเขาบอกนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
เวอร์ค่ะ
เขารสเด็ดเวอร์วังมากเราจะบีบมะนาวนี้นะคะวันนี้
เวอร์เวอร์
Mae Sri Rita ไม่ขอซดน้ำนะคะวันนี้จะขอเน้นที่เนื้อมากกว่าแป้งนะคะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะระวังเรื่องเส้นนิดนึงนะคะจะขอทานที่เป็นลูกชิ้นแล้วก็เนื้อแทนนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบทานเส้นนะคะแต่ขอ งดเส้นนิดนึงนะคะจะขอทานเป็นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นแทนนะคะ
อือฮึ ใช่
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า ขอชิมนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะ
นี่นะถ้าได้เต้าหู้ยี้นะอื้อหือโบราณเลยอะแม่สี โบราณเลย
อร่อยอะค่ะท่านผู้ชมค่ะอร่อยมากเลยอะ นี่นะคะลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นเนื้อค่ะผู้ชมค่ะลูกชิ้นเนื้อ อร่อยค่ะผู้ชม อร่อยมาก ลูกชิ้น และเนื้อเลยนะคะ เนื้อสด ร้อยร้อยนี่ ร้อยอย่างแรงนี่ ร้อยอย่างแรง
ว่าไงคะพี่น้องคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ เป็นไงบ้างคะพี่สาว สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
พี่สาวบอกว่าโรย
ร้อยร้อยนี่นะ
โรย
ร้อยร้อยจริงๆ ตอนนี้นะคะเรามาถามอีกคนหนึ่งดีกว่านะคะก็กำลังทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะเป็นไงบ้างคะทานก๋วยเตี๋ยว อร่อยไหมคะอร่อยมากเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ
ไม่เสียถ้าช่วยรีวิวร้านให้หน่อย
อ๋อชื่อรีวิวไว้แล้วค่ะ
ร้านเกสร
อร่อยไหมคะเนื้ออร่อยมากเลยอุ๊ยคนนี้หน้าตาคุ้นๆมากเลยค่ะทานหรือยังคะก๋วยเตี๋ยว
เป็นดาราประจำของเมสีริต้า
อุ๊ยได้ข่าวว่าเป็น มาร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะวันนี้
อ่าฮะ
แล้ววันนี้เครื่องคาราโอเกะเขาอยู่ตรงไหนอะคะ
พอดีตอนช่วงนี้ไม่ค่อยมีกินฮะจำนำ จำนำไปหมดแล้ว
จำนำไปหมดแล้วเหรอคะอ๋อไม่เป็นไร
นะฮะ
จำไปแล้วเหรอคะ
ครับตอนนี้มีไมค์มาตัวเดียว
อ๋อ ไม่มาตัวเดียว <laughs> แล้วไม้ตัวเดียวไม้ตัวไหนอะคะ
เอา ไปดูในห้องน้ำ
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ เชิญทานให้อร่อยนะคะค่ะ Hi, how's the noodle? It's good, delicious. Oh yeah. ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะผู้ชมคะก็มีแตงโมแตงโมนะคะผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็ยัง enjoy กันอยู่นะผู้ชมคะ Mae Sri Rita ก็ยังคงเหลืออยู่นะผู้ชมคะ
สั่งเมื่อวาน
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะผู้ชมคะ Mae Sri Rita นะคะ เข้ามาในครัวค่ะจะไม่ชูอารมณ์อย่างเลยนะคะ
ข้าวซอยครับ
แต่ละแดน นี่นะคะผู้ชมคะ
ส่งเหนือเลย
อันนี้นะคะที่ร้านนี้นะคะพิเศษมากเลยนะคะ มาชมเคล็ดลับนะคะ วันนี้ได้มาชม นี่น้ำพริกข้าวซอยนะคะผู้ชมอันนี้แบบว่าตำเองเลยใช่ไหมคะ อันนี้แบบว่าที่ร้านนี้นะคะมีสูตรเด็ดนะคะ เราทำน้ำพริกข้าวซอยเองนะคะ ไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะ ว่าร้านเกสรที่นี่นะคะ เราทำน้ำพริกข้าวซอยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมาชิมข้าวซอยสูตรเด็ดนะคะ ที่ผู้ชมค่ะที่นี่นะคะ เรามีอาหารเหนือของแท้นะผู้ชมนะคะ จาก พ่อครัวสุดหล่อที่นี่นะคะ อาหารเหนือของแท้นะคะ ล้ำขนาดนะคะเขาบอกนะคะผู้ชมคะข้าวซอยที่นี่นะคะ นอกจากข้าวซอยแล้วนะคะ เรายังมี อาหารอีกหลายอย่างนะคะ ที่อร่อยมากๆนะคะ ที่ร้านเกสรนะคะผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะผู้ชมคะ เริ่มเปิดสนามหมดแล้วผู้ชมคะ กำลังจะเขาเรียกร้องเพลงนะคะเขาเรียกว่า Star Spangled Banner ค่ะผู้ชมคะ เย้ เอาแล้วคุณผู้ชมคะตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะคุณผู้ชมคะ เริ่มสตาร์ทแล้วค่ะโอ้ beautiful มากเลยคุณผู้ชมคะสวยงามมากเลยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราก็มาชมกันนะคะว่าใครนะคะ Buccaneer หรือว่าอีกเกมนึงนะอีกฝ่ายนึง